เรานั่งรถไฟมาแล้วก็ผ่านมาอีก 2 หมู่บ้านก็คือคอนิเลีย แล้วก็เวอร์นาซานะครับ เรามาลงที่หมู่บ้านนี้ครับก็คือ MonteRosso คือต้องบอกว่าที่เนี่ยมี 5 หมู่บ้าน แต่ว่า 2 หมู่บ้านที่ popular สุดก็คือมานาโรล่าแล้วก็ที่นี่ที่เราแวะมานะครับ เราจะไปส่องความงามของ MonteRosso กันนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุดของ 5 หมู่บ้านที่นี่ครับ พูดถึงในบรรดา 5 หมู่บ้านของ Cinque terre ครับที่นี่ MonteRosso อัลมาเล่จะเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุดนะครับ โดยตัวหมู่บ้านนะครับจะแบ่งออกเป็น 2 เขตก็คือเขตเมืองเก่าแล้วก็เขตเมืองใหม่ โดยจะมีภูเขาเนี่ยคั่นอยู่ตรงกลาง สถานีรถไฟนะครับจะตั้งอยู่ในบริเวณเขตเมืองใหม่ครับ โดยเขตเมืองใหม่ของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับจะเป็นย่านที่เต็มไปด้วยความคึกคัก มีชีวิตชีวา มีบ้านเรือนที่ทาสีสันฉูดฉาด ตั้งอยู่ริมชายหาดที่มีทรายสีขาวทอดยาวไปจนหน้าผานะครับ สาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้ได้รับความนิยมก็คือ เป็นหมู่บ้านเดียวครับที่มีแนวชายหาดทอดยาว เหมาะกับการเล่นน้ำนอนอาบแดด โดยเฉพาะช่วงซัมเมอร์ครับเป็นฤดูที่นักท่องเที่ยวหนาแน่นที่สุดครับ คึกคักละ ตอนนี้ก็ใกล้จะประมาณเที่ยงเที่ยงแล้ว ต้องบอกว่าที่นี่คือหมู่บ้านที่ได้รับความนิยม หรือว่า popular มากสุดเพราะว่าอะไรที่นี่สวยสุดแล้วก็ใหญ่สุด แล้วก็เป็นหมู่บ้านเดียวที่มีริมชายหาด เล่นน้ำได้ อาบแดดได้นะครับ MonteRosso นะครับเป็นหมู่บ้านหนึ่งของ Cinque terre ที่แบ่งออกเป็น 2 เขตก็คือเขตเมืองเก่ากับเขตเมืองใหม่ โดยจะมีภูเขานะฮะหรือว่าเนินเขากั้นกลางระหว่าง 2 เขต คนเกือบ 80-90%เนี่ยเขาจะเที่ยวในเขตเมืองใหม่เท่านั้น เพราะว่าเป็นเขตที่มีบ้านสวยๆ มีบ้านพักตากอากาศ มีจุดชมวิวนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะได้รับความนิยมค่อนข้างสูง คนที่มาเที่ยวที่ Cinque terre เนี่ยเขาจะมาลง 2 หมู่บ้าน มาเนโรล่าเสร็จปุ๊บก็มานี่เลย แล้วก็กลับเลย ส่วนอีก 3 หมู่บ้านเนี่ยไม่ค่อยมีคนเที่ยวสักเท่าไหร่ครับหนึ่งทางเลือกของนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ฮะก็คือการนั่ง paragliding นะครับกับการชมวิวรอบหมู่บ้าน หรือว่าน่าจะเก็บหมดทั้ง 5 หมู่บ้านเหมือนกันนะครับ ราคาอันนี้ไม่ทราบ เพราะว่าเขาให้ติดต่อผ่านทาง Facebook เองนะครับ น่าจะแพงอยู่เหมือนกันนะ ดูจากทรงแล้ว สนใจก็เข้าไปที่ facebook.com/cinqueterreparagliding นะครับ นู่นครับคุณผู้ชม เห็นแต่ไกลๆครับที่มีช่องๆนั่นคืออะไรมันคือตอเล่ออโดล่าถ้าเป็นภาษา ไทยก็แปลว่าป้อมปราการแหละนะหรือว่าถ้าแบบชื่อเก๋ๆคือป้อมอรุณรุ่งเขาสร้างขึ้นในตั้งแต่ปีศตวรรษที่ 16 นะครับสร้างไว้ในการที่จะส่องนะครับโจรสลัดที่จะแอบเข้ามาเขาบอกเป็นศัตรูตัวฉกาจของชาวบ้านที่พักอยู่ใน Cinque terre นะครับเพราะว่าจะเข้ามาปล้นสะดมประมาณนั้นนะฮะก็ต้องมีป้อมปราการไว้คอยตรวจตราแล้วก็คอยสอดส่องว่าเฮ้ยมันจะเข้ามาเมื่อไหร่นั้นก็ยิงไป จัดการไปครับตอนนี้ฝนเริ่มจะลงเม็ดมาแบบบางๆแล้วตรงนี้อย่างที่บอกครับว่าเป็นหมู่บ้านเดียวใน Cinque terre นะครับที่มีชายหาด แล้วก็สามารถที่จะลงไปเล่นน้ำได้แต่อากาศตอนนี้มันหนาวเรือก็เย็นมากนะครับลงไปคงแข็งตายพอดีนะครับแต่ถ้าเป็นช่วง summer ตรงนี้เขาบอกว่าจะเต็มไปด้วยคนมาอาบแดดกันตอนนี้ยังไม่เข้า summer ครับตอนนี้ยังเป็น winter อยู่ ตอนนี้ชาวคณะเริ่มจะหิวกันแล้วนะครับเราก็เลยมาเติมพลังก่อนนี่เป็นอาหารพื้นถิ่นที่เป็นของทอดก็เป็นพวก chip อะพวกนักเก็ตอะไรคะคุณตุ้ยอะไรคะไก่เฟรนช์ฟราย
Buffalo Wing.
กินก่อนค่ะ ที่มากิน อร่อยหรือว่าหิววะพี่ เราหิว นักเก็ตบ้านเขาอร่อย คือบ้านเรา
คือเกลือ
ผมว่านักเก็ตบ้านเขาอร่อยกว่าคือบ้านเราอ่ะ กัดไปปุ๊บแบบ
แป้งเยอะ
มันจริง แต่บ้านเขาเนี่ย แน่นๆความหนาแน่นของไก่เต็มๆบวกกับแป้ง เอาแบบบ้านเราอะถ้าเราจะเอา ketchup นะหรือว่าเสมอเทศแล้วก็ซอสมาโยเนี่ย2 ชิ้น50 เซน2 ชิ้น18 บาทตรงนี้เราพกซอสมาจากเมืองไทยดีกว่าอันนี้เป็นคาราเมลลี่นะครับหรือว่าปลาหมึกทอด เดี๋ยวขอชิมก่อนเนาะ อร่อย เป็นปลาทอด คาราเมลลี่อยู่นี่ คุณผู้ชมถ้าได้ซอสนะดีๆวันนี้แต่ไม่มีซอสเดี๋ยวเราจะไปนั่งกินกัน
Buffalo Wing
มันจะเหมือนบ้านเราไหมพี่รสชาติ
คล้ายๆแต่ไม่เหมือน
ยังไม่ทันกินเลย
กินไปแล้วชิ้นหนึ่ง
กิน อ๋อแล้วว่า
วิธีการหมักอ่ะบ้านเราก็จะใช้รสชาติอีกอย่างหนึ่ง
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเทศของทางอิตาลีเนาะ
ปะ ใช่ปาปริก้าอะไรพวกเนี้ย
แต่เมื่อกี้ผมลองกินนักเก็ตไปนะผมว่านักเก็ตบ้านเขาอร่อยกว่าเพราะว่า
เพราะอะไร
ในส่วนของความ
เพราะเสื้อผิวอ่ะ
ไม่ใช่จริงๆพี่ลองกิน มันจะมีความแน่นกว่าในเรื่องของเนื้อไก่
อืม เนื้อไก่หรือเนื้อนก
เนื้อโอ้ยเนื้อไก่ที่
ก่อนนะ
อร่อย สนับสนุนรายการโดย
ซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
พี่ตื่นเต้นมากเลยปีนี้พี่ครบเท่ากับซันตาเฟ่เลย20 วัย20พร้อมกับซันตาเฟ่ฉลองครบรอบ20
20
ปี
หลักฐานบนใบหน้ามันฟ้องว่ามันไม่ใช่20
อุ้ยเพลงจีว่านี่ทุกสาขาทั่วไทยต้องจัดจานนี้จานแรกนะครับเป็นสเต็กหมูชีวารมควันเฮอร์ชี่ช็อกโกแลตซอสรวมทั้งไก่ก็มานะ
สเต็กไก่ลมควันเฮอร์ชี่ช็อกโกแลตซอสมันน่ากินแบบนี้อย่างนี้
ต้องฉลอง สเต็กไก่ก่อนนะจ๊ะในส่วนของสเต็กไก่รมควันเฮอร์ชี่ช็อกโกแลตซอสหลายคนบอกไม่เชื่อว่าคาวกับหวานจะมาปะกันได้อย่างลงตัว
อืม
ดีงาม
อยากรู้ว่าช็อกโกแลตซอสเฮอร์ชี่มันจะเป็นยังไงชิมเฉพาะซอสก่อนนะ
ดีเลิศดีที่สุด ดีจริง
อืมมันก็มีความเป็นแบบน้ำซอสราดสเต็กอะแต่ว่ามีความหอมหวานมันของช็อกโกแลตนิดๆอะ
คุณผู้ชม
ของแนนเป็นสเต็กหมูชีวานะคะเฮอร์ชี่ช็อกโกแลตซอส
ต้องรมควันด้วยนะ
ลองทำด้วย อร่อยอะ
จริง
อืม
ใครจะเชื่อวะ
มันแปลกมันเก๋แต่มันอร่อยมากคุณต้องลองอ่ะ
ถ้าคุณมาทานแล้วนะก่อนจะทานอ่ะถ่ายรูปไว้รับรองว่าเพื่อนเห็นว้าวแล้วถ้าไม่สะใจนะ
อืม
ใส่ช็อกโกแลตเพิ่มลินเพิ่มเติมได้เทเพิ่มเติมได้
อืม ชุ่ม
ดีงาม
ๆอร่อยอ่ะ
ให้ไวนะให้คือ2จานเด็ดถ้าคุณอยากจะฉลองนะครับแนะนำมาที่ซานตาเฟ่กับการฉลองครบรอบ 20 ปีซานตาเฟ่
ทุกสาขาไหม
จริงทั่วไทย
ไปด้วยกันต้องไป่
ทั วไทย
อร่อยจริง
สนับสนุนรายการโดย
ซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี